รายการพฤหัสเช้าข่าวสพทประจำสัปดาห์นี้จะพาทุกท่านไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระ ความสนุกสนานความเพลิดเพลินในช่วงเรื่องเล่าข่าวโรงเรียนและช่วงเรื่องเล่าข่าวนักเรียนอาทิเช่น กิจกรรมสื่อสร้างสรรค์โครงการโรงเรียนวิถีพุทธตอนเพื่อนกันตลอดไปของโรงเรียนวัดมุกธาราจังหวัดนครศรีธรรมราชสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต1กิจกรรมซ้อมเผชิญเหตุโรงเรียนวัดสะสีมุมจังหวัดราชบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต2การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กด้วย DLTV ของโรงเรียนบ้านดอนดู่จังหวัดชัยภูมิสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต2กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำเสนอผลงานและการประกวดแข่งขันนวัตกรรมการเรียนการสอนและการบริหารจัดการศึกษาภายใต้รูปแบบการบริหารจัดการศึกษาชัยนาทสมาร์ทยกกำลัง2โมเดลสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท และในช่วงเรื่องเล่าข่าวนักเรียนประจำสัปดาห์นี้ขอนำเสนอโครงการรักถิ่นฐานผูกพันบ้านเกิดผ้าปักลายม้งของโรงเรียนมิตรมวลชนจังหวัดเชียงใหม่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต3รวมติดตามรับชมรายการพฤหัสเช้าข่าวสพทในช่วงเรื่องเล่าข่าวโรงเรียนและช่วงเรื่องเล่าข่าวนักเรียนในวันพฤหัสบดีที่ 24 กรกฎาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไป